อย่าผลักภาระความสุขของเรา ให้กับคนอื่น ว่าฉันทุกข์เพราะคนนั้น ฉันเสียใจเพราะคนนี้ ฉันไม่ได้ดังใจเพราะเรื่องนู้น คนนั้นเขาไม่ทำแบบนี้กับฉัน คนนั้นเขาไม่โอเคกับฉันในเรื่องนี้ อย่าให้อะไรอะไรต้องไปขึ้นอยู่กับการกระทำของคนอื่น แล้วนำมามีอิทธิพลกับใจของเรามากเกินไป ไม่งั้นเราจะมีความสุขด้วยตัวเองไม่ได้ ไม่งั้นเราจะสร้างความสุขได้ ไม่ดี เราต้องเริ่มจากที่รับผิดชอบความรู้สึกนึกคิดกับจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ของตนเองให้ได้ นั่นคือเหตุผลที่โค้ชชอบบอกให้ทุกท่าน เรียนรู้การรักตนเอง พัฒนาตนเอง โฟกัสตนเอง เคารพตนเอง และปกป้องตนเอง เมื่อเราจัดการรับผิดชอบ สุขทุกข์ความเป็นอยู่ ปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตพึ่งพาตนเองได้ ต่อมาเราจะมีคู่ หรือความสัมพันธ์ หรือเรื่องความรัก การงาน ธุรกิจ เราจะสามารถแชร์กันได้ support เกื้อกูลกันได้ ทั้งให้และรับอย่างสมดุลค่ะ ดังนั้นก็เริ่มที่ตัวเองอีกแล้ว โค้ชจะให้ทุกท่านเริ่มที่ตัวเองจัดการทุกอย่างบูรณาการเสร็จอุดมสมบูรณ์ด้วยตนเอง เพราะว่าเราจัดการทุกเรื่องทุกปัญหาได้ด้วยตนเองแบบอย่างดีเยี่ยมไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนใครไม่ต้องรออะไร เราก็จะสามารถค่ะ ส่งต่อไปดูแล แข็งแรงแล้วนะคะ ก็ช่วยเหลืออะไรใดๆที่เราทำได้ตามสมควร แลกเปลี่ยน แชร์ support ให้และรับ สมดุลเริ่มต้นจากดูแลตนเองให้ดีในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่ด้านร่างกาย อารมณ์ความรู้สึกจิตใจจิตวิญญาณไปเลยค่ะ